ครับสวัสดีครับเอ่อพี่ชื่ออะไรครับ
สมโพธโพทองครับ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เอ่อรับจ้างครับ
เห็นรถเราจากช่องทางไหนครับ
ในโทรศัพท์ค่ะ
นั่นแหละ
ในเพจค่ะ
ในเฟซบุ๊ก
ค่ะ เฟซบุ๊กค่ะ
เอ่อประทับใจยังไงบ้างครับกับการบริการของสมชายครับ
เออเซลล์พูดจาดีค่ะ ให้ความมั่นใจค่ะ take care ดูแลดีค่ะ
ช่วยแนะนำหน่อยครับที่อยากได้รถกับสมชายคาร์เซ็นเตอร์ครับ
อ๋อใครสนใจก็ก็เข้าไปดูในเพจได้นะคะ ไม่งั้นก็มาที่บ้านเก่าซอยสิบสองได้เลยค่ะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอด
สม